ของท่านทำมองยังไงดูสถานการณ์แล้วเนี่ยมันจะต้องมีเหตุเพศภัยต้องลงถนนไหมหรือว่ามันอาจจะแป๊กบางคนก็บอกว่าปรามาสว่าพี่แป๊กกันแล้วอะ
คือตอนนี้จุดพีคของการเรียกร้องนะครับอยู่ที่ให้คุณทักษิณ
อืม
นะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาตัวคุณทักษิณเข้าไปในเรือนจำ
อืม
หลายคนว่าทำไมต้องเอาจุดเรือนจำจุดเรือนจำทุกวันนี้เขาอยู่โรงพยาบาลก็เหมือนกับเรือนจำแล้วนี่เป็นทัณฑสถานแล้วนี่ทำไมต้องเอาคุณทักษิณกลับเรือนจำผมจะขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะครับ
อืม
การที่มีกรมราชทัณฑ์เนี่ยวัตถุประสงค์หลักของเขาก็คือว่าจับตัวนักโทษที่มีคดีต่างๆนะครับเข้าสู่เรือนจำพอเข้าสู่เรือนจำเสร็จทุกคนก็ต้องเปลี่ยนชุดใหม่แก้วแหวนเงินทองไม่มีค่าทาสบริวารไม่มีเงินทองไม่มีไปแต่ตัวเปล่าๆเสมือนกับว่าไปใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีอะไรถ้าคุณมีโทษหนักคุณก็อยู่ในเรือนจำน้อยถ้าคุณโทษมากก็อยู่เรือนจำ1ปี2ปี3ปีโดยเฉพาะคุณทักษิณเนี่ยโทษจริงๆแล้วคือ8ปีแต่ปรากฏว่าคุณทักษิณใช้วิชาตัวเบาต่างๆนะครับพยายามที่จะหลบเลี่ยงจนกระทั่งขอพระราชทานอภัยลดโทษเหลือ1ปีกระนั้นยังไม่พอก็ยังไม่ยอมที่จะอยู่ถามย้อนกลับไปถ้าสมมติว่าคุณทักษิณเข้าไปอยู่ในเรือนจำเรือนจำเนี่ยเขาพยายามนะครับ
อืม อืม ค่ะ
เพื่อที่จะพัฒนาคนที่เข้าอยู่ในเรือนจำเนี่ยกลับเป็นคนดีสู่สังคม ไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่รู้จักใครไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีอะไรอยู่เพื่ออะไรอยู่เพื่ออยู่กับตัวเองอยู่เพื่อสำนึกว่าสิ่งที่ฉันทำไปนั้นน่ะมันสร้างผลกระทบอย่างไรสร้างความเลวร้ายกับสังคมอย่างไรคุณทักษิณไม่เข้าสู่เรือนจำเพราะฉะนั้นคุณทักษิณจะสำนึกดีได้อย่างไรครับในเมื่อคุณทักษิณไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วเข้าสู่เรือนจำเพื่อจะอยู่กับตัวเองบ้างทุกวันนี้คุณทักษิณอยู่กับครอบครัวรักครอบครัวที่สุดในโลกรักครอบครัวมากกว่าคนไทยด้วยซ้ำคุณทักษิณพยายามใช้บริวารของตัวเองเพื่อที่จะตัวเองไม่เข้าอยู่ในเรือนจำและคุณทักษิณก็จะไม่รู้สึกคำว่าสำนึกดีซึ่งคุณทักษิณไม่มีโอกาสได้ใช้สิ่งนี้แน่นอนการที่เราพยายามจะให้คุณทักษิณเข้าไปอยู่ในเรือนจำเพราะ
อืม อืม
เราเห็นหลายคนนะครับพี่ปองครับพี่ยอดครับออกจากเรือนจำปุ๊บเนี่ยไปบวชก็มี
ค่ะ ค่ะใช่
ไปศึกษาธรรมะก็มีเป็นคนดีสู่สังคมก็มี
ค่ะ ใช่
ออกมาจากเรือนจำปุ๊บเป็นคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็มี
ค่ะ
เพราะเรือนจำเป็นสถานที่บ่มเพาะคนเพื่อปรับเปลี่ยนนิสัยบุคลิกภาพของเขาตัวของเขาให้มีคนดีสู่สังคมคุณทักษิณทำแบบนี้แล้วเราก็เลยคิดว่าโอกาสที่คุณทักษิณจะสำนึกดีนั้นโอกาสนั้นมีน้อยลงครับ
คือหลังจากนี้คือไม่มีทางสำนึกดีได้เลยอะค่ะ
ไม่มีทางได้และอีกอย่างหนึ่งครับการที่เรียกคุณทักษิณว่านักโทษเทวดาเทวดาผมก็ไปเปิดในตำราดูนะครับ
ค่ะ
ความเป็นเทวดาของคนเกิดจากอะไรเกิดจากหนึ่งคนมีหิริโอตตัปปะละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปสองจาคะคุณต้องรู้จักบริจาคเพื่อช่วยเหลือสังคมบ้างไม่ใช่ช่วยแบบเอาตัวเองได้ด้วยนะครับอันนั้นไม่ใช่
ค่ะ
3ต้องสร้างสรรค์ขอ4ครับสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ต่างๆให้กับสังคมด้วย4ข้อนี้คุณทักษิณไม่มีเลยละอายก็ไม่มีเกรงกลัวก็มีท้าทายจิตใจของพี่น้องประชาชนซะส่วนใหญ่คุณทักษิณไม่ควรจะเป็นเทวดาครับแบบนี้ทั้งหมดถ้าตรงกันข้ามเราเรียกว่าซาตานครับพี่ปองครับ
เออเออ
ครับพี่ยอดครับแบบนี้เราเรียกว่าซาตานชั้น14ขณะเดียวกันครับผู้ที่ให้ความช่วยเหลือนะครับในกระบวนการยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่ใช่มีแค่อัยการผู้พิพากษานะครับเอากระบวนการยุติธรรมสิ่งหนึ่งนั่นก็คือคุณหมอครับคุณหมอเนี่ยถ้าสมมติว่าเขียนใบแพทย์ใบหนึ่งมาให้ศาลดูศาลก็จะอนุเคราะห์หรือพิจารณาตามใบ
ค่ะ
คำสั่งหรือใบรับรอง
ของแพทย์
ของแพทย์นะครับทำตามเพราะฉะนั้นคุณหมอก็คือส่วนหนึ่งของคำพิพากษาด้วยเป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานในการพิจารณาคดีด้วยถ้าคุณหมอไม่มีจรรยาบรรณไม่มีวิชาชีพหรือ
ค่ะ เออ
หลงผิดก็จะทำให้คดีนั้นเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งเรากำลังเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ
ว่าคุณหมอมีผลเลยนะงานเนี้ย
มีผลมากนะครับ
คุณหมอคือต้นทานเลยนะเออ
เพราะฉะนั้น เราศรัทธาคุณหมอเราเจ็บป่วยแล้วไม่สบายคุณหมอช่วยชีวิตเราคุณหมอมีพระคุณกับเราแต่ถ้าคุณหมอไปช่วยเหลือคนผิดๆนะครับให้เขาไม่มีโอกาสได้สำนึกในเรือนจำคุณหมอมีส่วนที่ให้เขาทำบาปด้วยครับพี่ปองครับพี่ยอดครับ
ค่ะ ใช่ อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่คปท.สปปส.และกองทัพธรรมต้องทำเป็นอย่างแรกก็คือสร้างจิตสำนึกให้คุณทักษิณและบริวารคุณทักษิณและระบบกระบวนการยุติธรรมต้องถูกเซฟไว้ตอนนี้ครับ
ค่ะ